สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาแชร์วิธีการทำน้ำเต้าหู้หลากรสแบบง่ายๆ โดยใช้อุปกรณ์บ้านๆ สามารถเก็บไว้เป็นไอเดียในการทำกินทำขายได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะใช้ถั่วเหลืองซีกจำนวน 500 กรัมค่ะนำไปล้างทำความสะอาดจนน้ำใสประมาณ 3-4 น้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาแช่น้ำสะอาดทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ และสำหรับสูตรวันนี้เราก็จะเพิ่มตัวข้าวกล้องหอมมะลิลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ก็ใช้ประมาณ 30 กรัมหรือ 1 กำมือนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้ 3 ชั่วโมงเช่นกันค่ะ ตรงนี้ถ้าใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เมื่อถั่วของเราแช่ได้ที่แล้วเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดจนน้ำใสอีกประมาณ 4-5 น้ำค่ะ ขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าใครทำไม่สะอาดก็อาจจะทำให้น้ำเต้าหู้ของเราเสียเร็วได้นะคะ ก็ล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำออกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะนำไปปั่นรวมกันกับน้ำนะคะสำหรับสูตรหลักๆเลยนะคะ ถั่วเหลืองซีกครึ่งกิโลเราก็จะใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรค่ะ ถ้าใครอยากทำปริมาณมากๆนะคะ ก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยค่ะ เราก็แบ่งปั่นสัก 3 รอบนะคะ เวลาคั้นน้ำเราจะได้คั้นง่าย ๆค่ะ ใส่น้ำแค่พอท่วมนะคะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดค่ะ ได้แล้วก็นำมากรองผ่านผ้าขาวบางค่ะ พับทบกันสัก 4 ชั้นนะคะ เขาก็จะกรองเศษถั่วได้ดีขึ้นค่ะ หรือถ้าใครมีผ้าโทเลก็แนะนำให้ใช้เป็นผ้าโทเลได้เลยค่ะ เขาก็จะกรองเศษถั่วได้ละเอียดกว่านี้นะคะ เวลานำไปต้มก็จะไม่มีเศษถั่วตกตะกอนลงไปที่ก้นหม้อนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุให้น้ำเต้าหู้ของเราไหม้ติดก้นหม้อได้ค่ะ ฉะนั้นในขั้นตอนการกรองก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ที่เราไม่ควรมองข้ามค่ะ สำหรับกากถั่วที่ปั่นรอบแรกเราก็จะนำไปปั่นเป็นรอบที่2นะคะ เพราะว่าเขายังคงมีความเข้มข้นอยู่ค่ะ นี่นะคะ น้ำที่ได้รอบ2ก็ยังขาวข้นอยู่เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการต้มกันเลยค่ะ สำหรับกากถั่วที่เราคั้นน้ำแล้ว2รอบเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทิ้งนะคะ สามารถเก็บไปทำทอดมันหรือนำไปทำขนมคุกกี้หรือบราวนี่ก็ได้ค่ะ สำหรับเทคนิคการต้มน้ำเต้าหู้แบบไม่ต้องคนของเราวันนี้ก็คือเราจะใช้แผ่นรองหม้อหรือว่าแผ่นรองเตาแก๊สที่เห็นนะคะ วางลงไปก่อนค่ะ แล้วก็เอาหม้อวางทับลงอีกทีนะคะ ก็จะทำให้ก้นหม้อของเราไม่ต้องสัมผัสกับไฟโดยตรงค่ะทำให้น้ำเต้าหู้ของเราไม่ไหม้ติดก้นหม้อนั่นเองนะคะ ส่วนตัวก็ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 20 บาทนะคะ หรือถ้าใครหาไม่ได้จริงๆ ก็สามารถสั่งออนไลน์ในแอป Shopee ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คำอธิบายคลิปนะคะ เราก็จะใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำเต้าหู้ของเราสุกนะคะ ย้ำว่าไม่จำเป็นต้องคนค่ะ หรือถ้าใครอดใจไม่ไหวจริงๆ นานๆมาคนทีนึงก็ได้ค่ะ เมื่อต้มมาได้สักพักน้ำเต้าหู้ของเราก็จะเริ่มร้อนนะคะ สังเกตได้ว่าจะมีไอลอยขึ้นมาค่ะ จากนี้ก็ให้เพื่อนๆใส่ใบเตยลงไปค่ะ 4-5 ใบนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำเต้าหู้ของเราค่ะ ก็ต้มต่อจนน้ำเต้าหู้ของเราเดือดค่ะ การที่เราใช้ไฟกลางค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะช่วยทำให้น้ำเต้าหู้ของเรามีความเข้มข้นขึ้นค่ะ แล้วก็กลิ่นเหม็นเขียวก็จะไม่มีนะคะ และที่สำคัญน้ำเต้าหู้ของเราก็จะไม่เสียเร็วค่ะ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดแบบนี้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็ไปตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ในส่วนที่เห็นเป็นฟิล์มร้อยหน้าอยู่ตรงนี้ก็คือฟองเต้าหู้ค่ะ สามารถทานได้นะคะ จะตักแยกหรือว่าตักเสิร์ฟคู่ไปกับน้ำเต้าหู้เลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ สำหรับถุงน้ำเต้าหู้ที่นิยมใช้กันนะคะ ก็จะเป็นถุงไฮเดนขนาด 5x8 นิ้วค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถทนร้อนได้ถึง 100 องศาเซลเซียสนะคะ เราก็กรอกน้ำตาลทรายใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ 1 ถุงเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ ความหวานตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับลดปรับเพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะ และในส่วนของน้ำเต้าหู้นะคะ เราก็จะกรอกอยู่ที่ 1 แก้วเต็มๆค่ะ ก็จะประมาณ 250 ซีซีนะคะสำหรับตัวช่วยในการกรอกก็แนะนำให้เป็นที่กรอกอาหารแบบที่ขึ้นรูปให้นี้เลยนะคะ ส่วนตัวไม่มีก็จะไม่ใช้นะคะ ก็อาจจะเลอะหน่อยค่ะ ก็มัดปากถุงเตรียมขายได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำเต้าหู้รสดั้งเดิมค่ะ เดี๋ยวต่อมาเรามาทำรสชาไทยกันบ้างนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อน จากนี้ก็ตามด้วยผงชาไทยไข่มุกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ได้แล้วก็กรอกน้ำเต้าหู้ตามลงไปค่ะจำนวน 1 แก้วเต็มๆนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ มัดปากถุงเตรียมขายได้เลยค่ะ ในส่วนของผงชานมไข่มุกเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายส่ง หรือว่าห้างแมคโคร หรือสั่งออนไลน์ผ่านแอป Shopee เลยก็ได้นะคะ ค่ะถ้าใครสนใจเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คำอธิบายคลิปเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาก็มาทำรสโอวัลตินนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนเหมือนเดิมค่ะ ประมาณ 2 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยผงโอวัลตินค่ะ แล้วก็น้ำเต้าหู้อีก 1 แก้วนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรสชานมไต้หวันนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป 2 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยผงชานมไต้หวันประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำเต้าหู้อีก 1 แก้วเต็มๆค่ะ ค่ะ ก็จะทำตัวอย่างให้ดูแค่สีน้ำนี้นะคะ ส่วนน้ำสีม่วงที่เห็นหรือว่าสีเขียวที่เห็นก็จะเป็นน้ำเผือกกับน้ำชาเขียวค่ะ ก็แค่เปลี่ยนตรงผงชานมไข่มุกเป็นรสต่างๆ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ สำหรับการจัดเก็บนะคะ ถ้าใครทำไว้ทานเองแล้วทานไม่ทัน ตรงนี้สามารถจัดเก็บในตู้เย็นได้ 5-7 วันค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของต้นทุนกันบ้างค่ะ สำหรับต้นทุนวัตถุดิบน้ำเต้าหู้รสดั้งเดิม 1 หม้อก็จะอยู่ที่ 19 บาท 40 สตางค์ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้รวมค่าแรงค่าแก๊สค่าจิปาถะนะคะ และสำหรับใครที่นำไปใส่ผงปรุงรสชานมไข่มุกเพิ่มนะคะ ก็ต้องไปคำนวณต้นทุนเพิ่มกันอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ